คลิปนี้นะคะ b bow จะพาเพื่อนๆมาเก็บลองกองกันค่ะ ช่วงนี้ลองกองกำลังออกผลอยู่นะคะ เดี๋ยวไปเก็บกันค่ะ นี่ค่ะ ช่อโตๆกำลังน่ารับประทานเลยนะคะ ลองกองก็จัดเป็นลางสาดชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีเปลือกหนาแล้วก็มียางน้อยค่ะ ลองกองเองก็จะมีอยู่หลายสายพันธุ์นะคะ เช่น พันธุ์กะละแม พันธุ์คันธุลี พันธุ์ทานโต หรือจะเป็นพันธุ์ลองกองไม้ หรือจะเป็นพันธุ์กาญจนดิษฐ์นะคะ ลองกองเองก็จะแบ่งเป็น 3 ชนิดหลักๆนะคะ ก็คือ 1 เนื้อใสรสหวานกลิ่นหอมแล้วก็เปลือกคล้ำ ส่วนตัวที่ 2 ก็จะเป็นลองกองน้ำค่ะ เนื้อฉ่ำน้ำสีเปลือกเหลืองสว่าง ส่วนที่ 3 ก็จะเป็นลองกองเนื้อนิ่มค่ะ กลิ่นไม่หอมเปลือกบาง และสายพันธุ์ที่เรานิยมนำมารับประทานกันก็คือเป็นสายพันธุ์เนื้อใสรสหวาน แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ ก็เป็นที่นิยมของท้องตลาดค่ะ ลักษณะของต้นลองกองเองนะคะ ก็จะเป็นไม้นะคะ กลมไม่มากนักนะคะ จะมีสันนูนแล้วก็รอยเว้านะคะ เปลือกก็จะเป็นเปลือกหยาบไม่เรียบ การแตกกิ่งก็จะแตกกิ่งแขนงภายในเป็นทรงพุ่มนะคะ นี่จะเป็นทรงพุ่ม ลักษณะของต้นลองกองเองก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่ปลูกด้วยนะคะ ถ้าหากที่ที่เราปลูกเนี่ยเป็นที่ทึบนะคะ ต้นลองกองก็จะสูงแบบชะลูดเลยค่ะ จะมีผิวเปลือกค่อนข้างเรียบละเอียดนะคะ ถ้าเราปลูกในที่ที่มีร่มเล็กน้อยนะคะ ก็จะได้ต้นที่มี กิ่งก้านสาขาเป็นทรงพุ่มนะคะ แต่ว่าผิวเปลือกต้นก็จะมีความหยาบนิดนึงค่ะ ลักษณะใบของลองกองเองนะคะ ก็จะเป็นใบรวมนะคะ ในใบรวมก็จะมีประมาณ 5-9 ใบย่อยนะคะ แล้วก็จะมีก้านใบย่อยด้วยนะคะ ใบแก่จะมีสีเขียวนะคะ เป็นมันเลยค่ะ เป็นมันแบบนี้เลยค่ะ ส่วนบนแผ่นใบก็จะมีรอยหยักเป็นคลื่นๆนะคะ ตัวลักษณะใบเองก็จะหนากว่าใบลางสาดนะคะ ผิวใบด้านบนก็จะมีสีเข้มกว่าผิวใบด้านล่างนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะผิวใบด้านบนกับผิวใบด้านล่างนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ค่ะ ส่วนปลายใบจะแหลมนะคะ โคนใบก็จะแหลมเข้าหาก้านด้วยค่ะ ส่วนขอบใบจะเรียบนะคะ แล้วก็จะมีเส้นใยจากเส้นกลางเนี่ยแตกออกมาเป็นคล้ายๆร่างแหค่ะ ดอกของลองกองเองก็จะเป็นตุ่มแข็งสีน้ำตาลนะคะปนสีเขียวนะคะ จะออกเป็นช่อยาวนะคะ ช่อก็จะแตกตามกิ่งหรือต้นที่มีการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์นะคะ นี่ก็จากช่อดอกก็กลายเป็นช่อผลหมดแล้วนะคะ ผลของลองกองก็จะออกเป็นช่อนะคะ ติดกันกับก้านช่อนะคะ ลักษณะผลจะมีผลกลมและผลรีแตกต่างกันไปนะคะ เกิดจากการลักษณะอัดแน่นของช่อจะทำให้รูปผลก็แตกต่าง ส่วนเปลือกลองกองเองก็จะหนากว่าลังสาดนะคะ ส่วนเนื้อในก็จะมีรสที่หอมหวานอร่อยค่ะ เนื้อกำลังน่ากินหวานอร่อยเลยค่ะ การขยายพันธุ์ลองกองก็จะมีอยู่หลายวิธีด้วยกันนะคะ เช่น การเพาะเมล็ด การทาบกิ่ง การต่อกิ่ง การเสียบยอด การเสียบข้าง รวมถึงวิธีการติดตาด้วยค่ะ ลองกองก็มีสรรพคุณทางยานะคะ เช่น เมล็ดมีสารสำคัญในการบำรุงร่างกาย ช่วยลดความร้อนในร่างกาย รักษาอาการไข้ รักษาอาการท้องเสีย ขับพยาธิ เปลือกหนักสามารถนำมาใช้ประโยชน์รักษาโรคมาลาเรีย รักษาโรคบิดและถอนพิษแมลงป่องได้ค่ะ นี่ก็เป็นลักษณะโดยรวมนะคะ ของต้นลองกองที่ b bow นำมาฝากเพื่อนๆกันในคลิปนี้ค่ะ